เธอยัง
บรรยากาศในงานนะครับโรงเรียนฟากกวานวิทยา
คิดถึงฉันทุกนาที หรือเปล่า
ใช่ไหมเอ่ย
เธอยังจำเรื่องเราในวันวานอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอ
ตอนนี้
ฉันแค่คนเดียว
สี่โมงยี่สิบ
เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
ปิดรับบิบตอนหกโมงเย็นนะครับ
เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่า เธอยังดูรูปเราไปเดิมเดิมหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่
ลำปางลูกไหนลำปางร้อยอ่ะ
เธอ ยัง
เรา
มีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลา
นะ และนะครับเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าอย่าลืมดาวน์โหลด จี เอ็กซ์ ไฟล์นะครับ จี เอ็กซ์ ไฟล์ ลงในนาฬิกาของท่านด้วยนะครับ อย่าลืมนะ
เห็นดอยหลวงพะเยาแล้ว พรุ่งนี้เราจะไปวิ่งตรงนู้นครับ วิ่งเอาไว้
เป็นกันบ้างก็ออกมาด้านนี้
เหลือสิบนาทีครับ
ทั้งแถวอยู่หลังผมนี่มามา
ต้องรีบเข้า
ผมอยู่แถวนี้ผมอยู่มาอยู่ด้านหลังผมนี่นะเชิญเลยเชิญเลย
เช็คอินก่อน
เชิญเลยครับมาเลยมาเลยมาขอบคุณครับขอบคุณครับมาเลย
ครับ
มาด้านหลังผมเลยครับมาด้านหลังผมเลยเชิญเลยครับเชิญเลย
ครับ
sweeper ทีมหนึ่งครับมาเลยเชิญเลยครับ
น้อยจัง
ใครยังไม่สแกนเช็คอินนะครับ ด่วนเลยด่วนเลย มาครับระยะห้าสิบห้าครับมาเลยครับมาเลย เข้าพร้อมกันเลยนะครับ โอ้ระยะสามระยะสามแปดวิ่งห้าเข้ามาด้วยนะครับ เห็นเพื่อนวิ่งระยะห้าสิบห้าแล้วอยากวิ่งด้วยเลยใช่ไหมครับ เข้ามาเลยครับมา ห้าสิบห้ามาเลยเข้าบอกเลยครับมาเลยมาเลย อย่าลืมเช็คอินก่อนนะครับ
เหลือประมาณห้านาที แต่คนน้อยมาก
กลมๆกลมๆกับระยะนี้มีวิ่งสองร้อยคนนะที่รวมกันนะครับ
ห้าสิบห้
ครับนิดเดียว
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครับเพื่อนๆครับ
หนึ่งหนึ่งนาทีนะครับเราเหลือเวลาอีกไม่ไม่ถึงหนึ่งนาทีไม่กี่วินาทีแล้วครับเดี๋ยวเราจะ ได้ผจญภัยวันดีๆวันที่ยิ่งใหญ่ อีกวันหนึ่งนะครับ
กดนาฬิการอไว้เลยนะครับ กำลังใจกับเพื่อนๆนะครับกับงาน Phayao Mountain Run นะครับ สองพันยี่สิบห้ากำลังจะเริ่มขึ้นอีกสามสิบ
สามสิบวินาทีสุดท้ายก่อนปล่อยตัว ผมขอทุกคน
วินาที
เราสงบนิ่งกันนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเรารวบรวมสมาธิถึงเวลาเพลงจะให้สัญญาณจะมีจะมีเสียงปล่อยตัวออกมาแล้วเราก็ จะเดินทางไปด้วยกันครับ
สู้ๆนะทุกคนส่งกำลังใจกันทุกคนนะครับ ส่งกำลังใจทุกคนนะครับวิ่งให้ปลอดภัยนะครับอย่าถ่ายรูปเพลินนะครับเวลาไม่รอใครสู้ๆครับ สู้ๆนะ ส่งกำลังใจดูแลเพื่อนด้วยนะครับ
สองกิโล ซี พี หนึ่ง สิบเอ็ดกิโล หนึ่งชั่วโมงห้าสิบห้า ไปเติมน้ำแป๊บ next เจ็ดโมงครึ่ง cut off ตอนนี้จะตีห้าอีกสองชั่วโมงครึ่ง ห้าชั่วโมง โอเค ออกจาก ซี พี หนึ่ง ตีห้า cut off เจ็ดโมงครึ่ง ขึ้นไปดอยหลวงครับ ยังไม่ถึงดอยหลวง ไป นี่ใกล้สว่างแล้วนะครับ กำลังจะไปจุดชมวิว ซี พี สอง อัพมาตลอด นี่เป็นช่วงที่กำลัง ไปพักขานิดนึง มีผึ้ง ได้ยินเครื่องบิน ข้างบน นี่ไปก่อนนะครับ ขึ้นมาแล้ว ซี พี สอง ซี พี สอง
แต่ตอนนี้สิบเจ็ดโลอ่ะมาถึงจุดนี้อ่ะ
ไป
แต่ห้าสิบห้าโลอ่ะ
ไม่อีกสิ
อ๋ออีกสามโลอีกเจ็ดโลครับ
อีกเจ็ดเหรอ โอเค พีสามนี่คือดอยหลวงใช่ไหมครับ อ๋อยังเหรอ พีสองครับ สิบหกจุดห้า สามชั่วโมงสิบสามนาที ตรงนี้คันออฟเจ็ดโมงครึ่ง แต่เหมือนสามสามขึ้นมาอีกทางนึง ห้าหนึ่งแปดเก้า ตรงกลางมีไหมไม่ต้องเนาะ ไหนอะ
ศูนย์สามสาม
จุดชมวิว ด้วยมีไข่ต้ม ชมวิว เดี๋ยวเรากลับเข้าป่าต่อครับ กลับเข้าป่าอีกรอบหนึ่ง นี่ขึ้นอย่างเดียวเลย พี่เขาบอกว่า ปีที่แล้วมาเวลานี้ แล้วก็ ไม่ทัน cut off ซี พี หน้า โอ้โห จาก ซี พี ที่สองเหลือ buffer หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ปิดฤดูกาลได้ดีพวกเรา
เหมือนกับขยาย
เลิกเลย
มาจากปีที่แล้วเลย
วิ่งเลยไม่เอาแล้ว
ว่าโหดมาก
หกร้อยอ่ะ
แล้วเราก็ดาว ต่อ
ห้าโลกว่าแล้ว
ช่วงทำเวลา ไป บรรยากาศ ใกล้จะถึงสิ่งที่สามแล้ว เราหมดแรง เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยมาก ปีที่แล้วจบเท่าไหร่ครับ
ปีที่แล้วผมไม่ได้มา
อ๋อไม่ได้มา
มางานอื่น
อ๋อ
มาครั้งแรก
นี่ อ๋อเหมือนกันเลย
ในชื่อจังหวัดลำปาง
มาแล้วไม่ได้ดูไม่ได้ศึกษาไม่ได้ศึกษาระยะทางอะไรเขาเลย ลงสมัครปึ้ง ครับ
ทางง่ายที่
เนาะ
ทั้งเส้นทางทั้ง
ทั้งเวลา โหดกว่าไม่แจม ไม่โฮมเทรล เยอะ
ดูทางลง คิดว่ายากแล้วลงยากกว่า
ไม่เป็นไรเราผ่านสนามเบตงมาแล้ว
I like that nervous look on your face when you're starting to think that you're talking too much. I like how we just met and I'm not even slightly afraid to be opening up. I like that we've been sitting here, hands moving around the clock, and I still can't get enough. No, I can't get enough. You look in my eyes and I already hope this lasts. Trying hard not to jump, not to move too fast. But we could go all night, be loved by the end of the night. Sitting here talking, kissing your lips and I'm coming alive. We could go running, make a list away, but the time just isn't right.
เรามาถึงแล้ว ซี พี สาม สิบแปดเก้าโมง
I like the way you hold me close.
ห้าหนึ่งแปดเก้าครับ
Done it all your life. I like the way you used to love me after that. All Yeah, after walking did the day and I was sad right by your side.
แล้วเรามากินข้าว
You look in my eyes and I already
ออกมาจาก ซี พี สาม แล้วนะครับ วันนี้น้ำมันเป็นตะกอนก็เลยมีน้ำสำรองนิดนึงไปสองโลคิดว่าน่าจะพอ เดี๋ยวไปต่อ
But we could go
เผลอลื่นตะคริวขึ้นเลย เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวไปทำกันออฟ
By the end of the night,
เริ่มคาน
I like that nervous look on your face when you're starting to think that you're talking too much.
ต้องใช้ คาน
I like how we just love anymore.
ดี เอ
Please don't be afraid
ที่ดอยหลวง
to be open enough. I like the reasons that you hate moving around the clock, and that's the
ไปใหญ่เลย ตอนนี้กำลังจะลงไปข้างล่างนะครับ เดินสแกน มีค่ะ ว่าไปต่อก็น่าจะเจ็บ ถ้าวิ่งต่อก็น่าจะเจ็บเหมือนกัน นั่งหนาวไปก่อน เดี๋ยวเราเราจะลงรูทของ ยี่สิบห้า ที่ขึ้นมานะครับ ตอนรอนี่หนาวมาก ทุกคนเริ่มกินเสบียงที่ห่อมาหมดแล้วฮะ
But we could go all in. We could be in love by the end of the night. Sitting here talking, kissing your lips and I'm coming alive.